สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ ผมจะมาเล่าเรื่อง ตำนานเมืองยองน้อยให้ทุกท่านได้ฟังกันนะครับ ตำนานเมืองยองน้อยมีความน่าสนใจยังไงโปรดติดตามกันต่อไปนะครับผม เมืองยองน้อยนั้นเป็นตำนานที่ถูกเล่าขานกันมานานจากรุ่นสู่รุ่นมาหลายชั่วอายุคนแล้ว หวังว่าทุกท่านคงเคยได้ยินและรู้จักเมืองยองกันมาบ้างแล้วนะครับ เมืองยองคือเมืองที่อยู่ทางภาคตะวันออกของรัฐฉานประเทศเมียนมา ส่วนมากเป็นชาวไทยลื้อที่อาศัยอยู่ในเมืองยอง เคยมีตำนานของล้านนาไทยเขียนไว้ว่าสมัยพระเจ้ากาวิละ เจ้าผู้ปกครองนครเชียงใหม่เคยมารบและกวาดต้อนเอา ประชากรคนเมืองยองไปมากมายสมัยที่เรียกว่าเก็บผักใส่ซ้าเก็บข้าใส่เมือง และเรียกว่าชาวยองจนถูกนำไปก่อตั้งบ้านเรือนมากมายจนกลายมาเป็นจังหวัดลำพูนจนถึงทุกวันนี้เมื่อทุกท่านได้รู้จักเมืองยองพอสมควรแล้วก็มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ เมืองยองน้อยก็คือเมืองลับแลที่คนธรรมดาเรามองไม่เห็นเป็นอีกเมืองหนึ่งที่อยู่ทับซ้อนกับเมืองยองที่เราเห็นอยู่ในปัจจุบันนี้ ตำนานจากผู้เฒ่าผู้แก่เล่าไว้ว่า จะว่าเป็นผีก็ไม่ใช่เป็นคนเหมือนเรานี่แหละ พวกเขามองเห็นพวกเราแต่เราไม่เห็นเขา แต่จะเห็นเป็นบางครั้งตอนที่พวกเขามาเที่ยวที่บ้านเราเพียงแต่เราไม่รู้ว่านั่นคือคนเมืองยองน้อย เมืองยองน้อยนั่นท่านว่า ต้องถือสัจจะถ้าใครมีศีลและมีสัจจะไม่โกหกหลอกลวงใครผู้นั้นจึงจะมองเห็นเมืองยองน้อยได้ครับ เคยมีหลายๆคนยืนยันว่าได้ไปเห็นเมืองยองน้อย มาแล้วตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังคงมีคนที่เคยไปเห็นมา พระผู้มีศีล และเป็นพระชื่อดัง และเป็นที่นับถือแก่ชาวบ้านชาวเมือง สมัยก่อนเช่นพระปิหลงป่าบงเมืองยองและปัจจุบันนี้ พระครูบาบุญชุ่มยานสังวโรท่านเองก็ยังเคยพูดถึงเรื่องเมืองยองน้อยนี่อยู่บ่อยๆครั้งเช่นกันครับ มีผู้ใหญ่ที่เป็นกรรมการช่วยงานบุญที่พระธาตุหลวงจอมยองเขียนชื่อและประกาศรายชื่อผู้บริจาคทำบุญที่พระธาตุหลวงจอมยองท่านเล่าไว้ว่าที่เมืองยองนั้นจะมีงานบุญพระธาตุหลวงจอมยองประจำปี ทุกๆปีในช่วงเดือนกันยายนหรือเดือนเจ๋งปิงของชาวไทยลื้อ ก็จะมีผู้คนมากมายหลั่งไหลกันมาจากทุกที่ทุกทางของรัฐฉานและชาวไทยทางภาคเหนือของเราและพี่น้องจากประเทศลาวและจากประเทศจีนและจากเมืองสิบสองปันนาหลั่งไหลกันมาทำบุญแทบจะทุกๆปีนะครับ ท่านว่าช่วงนั้นผู้คนจากเมืองยองน้อยก็มาทำบุญมากมายเช่นกัน วันนั้นเราจะสังเกตได้ง่ายๆคือคนเมืองยองน้อยจะแต่งตัวแปลกๆที่ไม่เหมือนคนเราในสมัยนี้จะแต่งตัวแบบโบราณผ้าฝ้ายสมัยเก่าก่อนไม่ว่าหญิงหรือชายจะดูสวยหล่อแต่ไม่ค่อยพูดเยอะ และถ้าพวกเขามาบริจาคทำบุญ ก็จะเป็นเงินก้อนเงินเหรียญสมัยก่อนและกรรมการผู้รับบริจาครู้ทันทีว่า คือคนเมืองยองน้อย เมื่อพวกเขาบอกชื่อที่จะต้องประกาศชื่อพวกเขาจะมีคำนำหน้าว่าตื้อหรือขุนหรือหมื่นเช่นตื้อคำปัน หรือ ขุนแสงคำหรือหมื่นคำแดงอย่างนี้เป็นต้น ครับถ้าใครเคยไปทำบุญที่พระธาตุหลวงจอมยองที่เมืองยองและได้ยินเสียงประกาศรายชื่อผู้บริจาค และเป็นหมื่น เป็นขุน ดังเช่นที่ว่ามานี้ก็แสดงว่านั่นละคือคนเมืองยองน้อยล่ะครับ ทุกๆวันนี้เขตเมืองยองน้อยจะตั้งอยู่อีกฝั่งหนึ่งของดอยพระธาตุหลวงจอมยองอยู่บนดอยพระธาตุมองไปจะเห็นเป็นป่าเขากว้างใหญ่และมีสัตว์ป่านานาชนิดอาศัยอยู่มากมาย ผู้คนเมืองยองปัจจุบันนี้ก็ยังคงไปล่าสัตว์กันอยู่ครับจนมีเรื่องเล่าอยู่เรื่องหนึ่งว่ามีชายคนหนึ่ง ไปล่าสัตว์ถึง เขตป่าเมืองยองน้อย เขาเล็งเห็นหมูป่าฝูงหนึ่งจึงใช้ปืนยิงหมูป่าพอเขายิงหมูป่านัดเดียวหมูป่ากลับตายถึงสองตัวเลยทีเดียวครับ เขาจึงเข้าใจว่าไม่ใช่มีแต่เขาคนเดียวที่ยิงหมูป่าฝูงนี้ต้องมีใครอีกคนหนึ่งที่ยิงพร้อมกับเขา เขาจึงเดินเข้าไปเอาหมูป่าแค่ตัวเดียวแล้วพูดว่า ผมยิงตัวหนึ่ง ผมจะเอาแค่ตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งใครยิงก็มาเอาไปเลย เท่านั้นเองอยู่ๆ เขาก็มองเห็นชายคนหนึ่งเดินเข้ามาเอาหมูป่าอีกตัวหนึ่งแล้วชายผู้นั้นจึงพูดกับเขาว่า คุณเป็นคนที่มีสัจจะจริงๆเขาจึงถามชายผู้นั้นว่า คุณเป็นคนที่ไหนอยู่บ้านไหนเหรอ ชายผู้นั้นจึงบอกเขาว่า ข้าอยู่เมืองยองน้อยเมื่อเขาได้ยินเช่นนั้นจึงตกใจและประทับใจมาก เขาจึงขอเป็นเพื่อน และบอกกับชายคนนั้นว่า ผมได้ยินผู้เฒ่าผู้แก่เล่ากันมานานแล้ว ผมอยากเห็นและอยากไปมากพาผมไปกับท่านได้ไหม และชายผู้นั้น จึงพาเขาไปด้วย พอไปถึงเขาได้เห็นบ้านเมืองที่กว้างใหญ่ไพศาล และมีผู้คนอาศัยอยู่มากมายชายผู้นั้นจึงพาเขาไปพักที่บ้านและพาไปรู้จักเพื่อนๆและพี่น้องอีกมากมายไปอยู่ที่นั่นหลายวันจนลืมคำว่าจะกลับบ้าน เพื่อนใหม่พากินพาเที่ยว จนไปพบสาวสวยคนหนึ่ง และได้แต่งงานกันอยู่กินกันที่นั่น ส่วนญาติพี่น้องที่อยู่ทางเมืองยองเรา ทางบ้านของเขาก็เห็นว่าเขาเข้าป่าไปล่าสัตว์หลายวันแล้วไม่กลับมา จึงไปบอกผู้ใหญ่บ้านให้ประกาศเสียงตามสาย บอกชาวบ้านช่วยกันออกตามหา ผู้คนช่วยกันออกตามหา หลายวันก็ไม่มีใครเห็น ญาติญาติจึงเข้าใจว่าเขาคงตายเสียชีวิตแล้ว หรือถูกเสือกินแล้ว จึงหยุดการตามหา เวลาผ่านไปนานกว่าสามปี เขายังอยู่กับภรรยาเขาที่เมืองยองน้อย และมีลูกด้วยกันหนึ่งคนเป็นลูกชาย วันหนึ่งภรรยาเขา จะไปเก็บผักในท้องทุ่งนา ก่อนจะออกไปภรรยาได้บอกกับเขาว่า อย่าพูดจาโกหกใครนะพี่ ถ้าหากโกหกใครแค่คำเดียว เราจะไม่ได้เจอกันอีกเลย หลังจากภรรยาเขาออกไปได้ไม่นาน ลูกชายตัวน้อยของเขาเกิดร้องไห้มาก ร้องไห้หาแม่อย่างเดียว อยู่ๆเขาก็หลุดปากโกหกลูกชายว่า อย่าร้องลูกอย่าร้อง นั่นแม่มาแล้ว แม่มาแล้วลูก ทันใดนั่นเอง ทั้งเมืองก็กลายเป็นป่าใหญ่ มีแต่ป่าไม้และภูเขา ที่เขาเคยมาล่าสัตว์ เขาจึงร้องไห้เรียกหาลูกหาเมียก็ไม่เห็นใครสักคน เขาจึงเดินกลับบ้านที่เมืองยองเราปัจจุบันนี้ ผู้คนในหมู่บ้าน และพ่อแม่และญาติพี่น้องเห็นก็พากันตกใจมาก จึงพากันถามเขาว่า ไปอยู่ที่ไหนมาหายไปนานถึงสามปีเลย เขาจึงเล่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับเขาให้ทุกๆคนฟัง จนถึงทุกวันนี้ได้ยินว่าคนคนนี้เขายังมีชีวิตอยู่ที่เมืองยองอยู่เลยนะครับ และชาวไทยลื้อที่เมืองยอง และหัวเมืองใกล้ๆ กับเมืองยองแถวๆนั้นก็ยังคงเชื่อเรื่องเมืองยองน้อยกันอยู่นะครับ ว่ามีจริง หากชอบคลิปนี้ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะครับ แล้วผมจะสรรหาเรื่องราวแปลกๆ และตำนานที่น่าสนใจมาเสิร์ฟให้ท่านได้รับฟัง รับชมกันอีกต่อไปครับ พี่น้อง